ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้าผู้ทรงรู้ผู้ทรงเห็นผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น วันที่ 16 กรกฎาคม 2564 เพราะมีแม่และพ่อเราจึงมีโอกาสร่วมกันเจริญกุศลเพื่อความประเสริฐในศาสนาของพระชินเจ้าพระองค์นั้นขณะนี้ก็กำลังเจริญปัญญากันอยู่ในเรื่องของกุศลกรรมบถ10และการงดเว้นจากอกุศลกรรมบถ10ฐานรากที่สำคัญอย่างยิ่งในการเจริญกุศลที่มีกำลังมากขึ้นอันประกอบด้วยสมถะและวิปัสสนาหากเรามีความเข้าใจและปฏิบัติตามได้ความไม่เดือดร้อนใจปราโมทย์ปีติปัสสัทธิและสุขก็จะตามมาอันเป็นที่ตั้งของสมาธิและยถาภูตญาณทัศนะที่สุดนั้นก็ก้าวไปสู่มรรคผลนิพพาน มหากุศลทุกประการนั้น เรื่องสำคัญสูงสุดก็คือต้องมีปัญญาประกอบจึงจะเป็นปัจจัยให้กุศลเหล่านั้นเพิ่มพูนไพบูลย์ขึ้นได้พื้นฐานสุดแล้วก็คือกรรมสกตาปัญญาและความเชื่อมั่นในตถาคตโพธิสัทธาพระบรมศาสดาได้ตรัสไว้ว่าปัญญาเกิดมีได้เพราะความเพียรเสื่อมไปเพราะไม่ภาคเพียรเมื่อรู้ทางเจริญและทางเสื่อมของปัญญาแล้วควรจะทำตนโดยวิถีทางที่ปัญญาจะเจริญนี้เราเมื่อรู้ทิศรู้ทางแล้วเราก็เร่งศึกษาและปฏิบัติตามคำสอนกันเถอะค่ะ กาลเวลานั้นกินเราไปทุกขณะทุกวินาทีหากเรามัวเพลินและคิดว่าชีวิตยังมีอีกยาว เป็นความประมาทอย่างยิ่งวันนี้ก็ต่อกันในอานิสงส์ของกุศลกรรมบถ10ในข้อที่5นั้นก็คือว่าด้วยการเว้นจากการพูดส่อเสียดมีอานิสงส์อันประณีตอะไรบ้างก็คือข้อ1จะไม่ติเตียนตนเอง บุคคลที่ติเตียนตนเองได้จะไม่ติเตียนบุคคลอื่นนั้นย่อมไม่มีการที่เราพูดให้ผู้อื่นมีความสามัคคีต่อกันอยู่ร่วมกันด้วยความสงบสุขเราจึงไม่ติเตียนตนเองมีความสุขใจเมื่อเห็นเขาได้อยู่ร่วมกันอย่างไม่หวาดระแวงข้อที่2มีปกติรับฟังคำพูดจริง โดยเจตนาในการพูดให้สมานสามัคคีกันนั้น เรื่องของคำพูดจริงเป็นเรื่องของคำพูดที่ก่อประโยชน์ให้กับบุคคลอื่นจึงเป็นเหตุให้ได้ฟังแต่คำพูดที่ดีและคำพูดที่เป็นความจริงในข้อที่3บัณฑิตย่อมยกย่องสรรเสริญเพราะบุคคลใดกล่าวสมานสามัคคีควรค่าแก่การยกย่องโดยแท้จริงกลิ่นของคุณธรรมนั้นฟุ้งขจรกระจายไปทั้ง10ทิศต่างกับกิ่งรากและดอกไม้ซึ่งมีกลิ่นฟุ้งไปแค่ตามลมเท่านั้นแต่ความดีงามนั้นสามารถฟุ้งขจรกระจายไปในหมู่ผู้มีปัญญาได้ทั้ง10ทิศในข้อ4นั้นมีความสามัคคีกับมิตรเพราะจิตนั้นมีแต่เกื้อกูลให้ผู้อื่นมีความรักใคร่เอ็นดูต่อกันกุศลเจตนาเหล่านี้ล่ะค่ะจึงเป็นที่มาของความสามัคคีปรองดองกันทั้งในหมู่มิตรสหายรวมทั้งบุคคลที่เป็นบริวารในข้อที่6นั้นเว้นจากการพูดหยาบนิสงส์ข้อที่1คือสมบูรณ์ด้วยโภคทรัพย์บุคคลใดที่พูดจาอ่อนหวานด้วยเมตตากรุณา เมื่อเราให้ผู้อื่นด้วยเสียงที่อ่อนโยนด้วยเมตตาและกรุณาผลที่กลับมาก็เป็นไปในลักษณะเดียวกัน ในข้อที่3นั้นมีกายวาจาเรียบร้อยเพราะบุคคลไม่ขี้โกรธย่อมเป็นผู้มีความอ่อนโยนละเมียดละไมมีความเรียบร้อยทั้งทางกายวาจาในข้อที่4คือตายมีสติที่สมบูรณ์ เพราะเมื่อไม่พูดหยาบด้วยโทสะก็ต้องพูดด้วยวาจาอ่อนหวานดังที่กล่าวไปแล้ว จิตที่เกิดขึ้นบ่อยๆด้วยกุศลจิตที่เป็นไปด้วยเมตตากรุณาหรือมุทิตาก็ตาม จิตที่มีความอ่อนโยนด้วยมหากุศลเหล่านี้แหละค่ะที่เกิดขึ้นบ่อยๆเนืองๆเป็นประจำที่ได้รับการฝึกดีแล้วนั้นจึงเป็นที่มาของสติสัมปชัญญะ กุศลจิตที่เกิดขึ้นบ่อยๆเนืองๆนั้นเองจิตที่ผ่องใสย่อมนำไปสู่สุคติ ที่7เว้นจากการเพ้อเจ้อมีอานิสงส์ในข้อที่1คือเป็นคนมักพูดเป็นธรรม เพราะบุคคลที่ไม่พูดเพ้อเจ้อนั้นย่อมรู้คุณค่าแห่งเวลาของบุคคลอื่นว่าแต่ละคนนั้นหากมาสูญเสียเวลาเพราะเราพูดเพ้อเจ้อแล้ว เป็นความเสียหายที่จะเกิดขึ้นทั้งกับตนเองและผู้อื่น คนเหล่านี้จะเป็นผู้ที่มีสติสัมปชัญญะเป็นอย่างดี รู้จักการรู้จักบุคคล และรู้คุณค่าแห่งชีวิต จึงไม่ยอมเสียเวลาในการพูดเพ้อเจ้อ ไม่ก่อประโยชน์ให้กับตนและบุคคลอื่น ในข้อที่สองนั้น ไม่วิกลจริต อย่างเราดูในรายการตลกทั้งหลายนั้น เราจะเห็นความไม่ปกติของจิต ทำอะไรลงไป เราดูแล้วมันสมควรแก่เหตุไหม เราก็จะเห็นว่าไม่สมควรแก่เหตุเลย การกระทำเหล่านั้นจึงเป็นที่มาของการวิกลจริต เพราะไม่ใช่เป็นไปในมหากุศลจิตเลย ในข้อที่สามมีอำนาจวาสนา เพราะบุคคลที่ไม่พูดเพ้อเจ้อนั้น ก็มักจะเป็นไปด้วยการแสดงธรรมะ แสดงอรรถแสดงธรรม ให้ผู้อื่นได้รับประโยชน์สูงสุดในชีวิต ยกจิตออกจากอกุศลเพื่อเข้าสู่กุศลให้ถึงเป้าหมายอันสูงสุด อันเป็นความประเสริฐสุดด้วยปัญญา จึงเป็นที่มาของอำนาจวาสนา เพราะมีแต่จะเกื้อกูลให้ผู้อื่นนั้นเข้าสู่ความดีงาม ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ข้อที่สี่มีความพอใจในคำพูดของตนเสมอ เพราะบุคคลเหล่านี้นั้นจะพูดอะไรก็พูดตามคำสอน ซึ่งรู้คุณค่าในคำพูดเหล่านั้น จึงมีความยินดีความพอใจในคำพูดของตน เพราะได้กล่าวพระธรรมคำสอน เพื่อประโยชน์เพื่อเกื้อกูล เพื่อความสุขแก่ตนและบุคคลอื่น แทนที่จะเอาเวลาของบุคคลอื่นนั้น มาให้สูญเสียกับการต้องมานั่งฟังการเล่าเรื่อง เช่น เรื่องภารตะและลักพานางสีดาเป็นต้น นี้ไม่ใช่กล่าวเองค่ะ อัญเชิญมาจากอัตสาลินี จิตตุบาท ในข้อที่8เว้นจากโลภะ ในกรณีของการเว้นจากโลภะนั้น เราต้องทำความเข้าใจในทุกๆเรื่องนิดหนึ่งนะคะว่า จิตของปุถุชนนั้นจะมีอยู่สองฝ่ายเท่านั้น เมื่อเราเว้นจากอกุศลขณะนั้นเราต้องเป็นไปในกุศลเท่านั้น เพราะฉะนั้นเมื่อเว้นจากการฆ่าก็คือมีจิตคิดแต่จะให้ชีวิตกับผู้อื่น ในทำนองเดียวกัน เมื่อเราเว้นจากโลภะเราก็ต้องมีจิตคิดแต่จะให้ เพราะโลภะนั้นมีแต่คิดแต่จะเอาอยากได้ของบุคคลอื่น ในข้ออื่นๆก็เช่นกันนะคะ เป็นทำนองเดียวกัน เพราะฉะนั้นกุศลและอกุศลนั้นจะไม่ปะปนกันโดยเด็ดขาด ขณะใดที่กุศลเกิด ขณะนั้นก็ฆ่าอกุศลไปโดยปริยาย และเช่นเดียวกัน เมื่ออกุศลเกิด ขณะนั้นก็ฆ่ากุศลโดยปริยาย ขณะนี้เราเว้นจากโลภะ จึงเป็นผู้มีจิตคิดแต่จะให้ อานิสงส์จึงสมบูรณ์ด้วยทรัพย์และคุณความดี เพราะขณะที่ปราศจากโลภะนั้น ก็หมายถึงว่าเป็นไปในความปรารถนาเพื่อให้ผู้อื่นนั้นบริบูรณ์ด้วยทรัพย์และมีความสุข นั้นคือความดีงามแห่งจิต ก็เลยเป็นผู้ที่ได้ทรัพย์และมีคุณความดีเกิดขึ้นในจิตอยู่เสมอ ในข้อที่สอง เกิดในตระกูลสูง ในเมื่อเราหวังให้ผู้อื่นได้รับความสุขทั้งทรัพย์ยศสลิงคาร สิ่งเหล่านั้นก็ตอบกลับมาในทางเดียวกันค่ะ ในข้อที่สามได้รับคำสรรเสริญอยู่เสมอ คนที่ไม่โลภไม่อยากได้ เป็นที่ตั้งของการคิดจะให้ ดีงามเหล่านี้ก็จะฟุ้งไป ดังที่กล่าวแล้วว่า ความดีย่อมฟุ้งไปในทิศทั้งปวง ในกัลยาณปุถุชน ในข้อที่สี่มีลาภสักการะสมบูรณ์ เพราะเมื่อเป็นผู้ให้ย่อมเป็นผู้ได้กลับมาเสมอแน่นอน ไม่ใช่ความคิดที่เป็นมิจฉาทิฏฐิที่คิดว่ายิ่งให้ทรัพย์ยิ่งหมด แต่โดยธรรมะแล้ว ยิ่งให้ก็ยิ่งได้ ไม่มีค่ะที่ยิ่งให้แล้วยิ่งเสีย เพราะบุคคลใดที่มีกุศลจิตอย่างแท้จริง ยิ่งให้จิตใจก็จะมีความสุขจากการที่ได้ให้ และทรัพย์สมบัติเหล่านั้นก็จะไม่มีวันหมด มีแต่จะเพิ่มพูนไพบูลย์จากทรัพย์ที่ทุกคนมีกันอยู่นั้น คือวัตถุกามเป็นที่ตั้งแห่งกามคุณ เป็นที่ตั้งของตัณหามานะทิฏฐิ แต่เมื่อคนผู้ฉลาดเป็นผู้ให้เป็นผู้สละ จึงเปลี่ยนจากวัตถุกามเป็นวัตถุทาน จากอกุศลจิตที่เข้าไปยึดถือ กลายเป็นมหากุศลที่มีแต่ความสุขความเจริญ ที่คิดปรารถนาดีให้ผู้อื่นได้รับประโยชน์ เป็นการสละตัณหาไปเรื่อยๆ แน่นอนบุคคลเหล่านี้ที่สุดก็ต้องละตัณหาและอุปาทานได้โดยไม่ยาก ซึ่งเป็นที่ตั้งแห่งความสุขสูงสุด นั้นก็คือได้ประสบซึ่งมรรคผลนิพพาน ด้วยเหตุแห่งการละเยื่อใยที่มีอยู่ในวัตถุกามทั้งหลาย เมื่อละได้ในวัตถุภายนอก การมีปัญญาเพิ่มขึ้น ก็สามารถที่จะละวัตถุกามภายใน นั้นก็คืออุปทานขันธ์ห้า อันประกอบด้วยรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณเป็นที่สุดได้ค่ะ แต่ไม่ฝึกเลย ไม่คิดเลยที่จะละโลภะ ไม่รู้ว่าโลภะนั้นเป็นที่ตั้งของทุกข์ใหญ่ในสังสารวัฏ คอยยึดโยงจากภพนี้ไปสู่ภพหน้า ไปสู่ภพแล้วแล้วเล่าเล่า หาที่สุดไม่เจอ ซึ่งขณะนี้เรามีการศึกษาพระสัทธรรมกันอยู่ จึงเป็นทางอันประเสริฐที่จะฝึกเพื่อออกจาก ตัณหาและอุปทานทั้งหลาย ซึ่งเป็นตัวสมุทัย โดยมีอวิชชาเป็นหัวหอก คอยบอกว่าอย่านะ เดี๋ยวจะหมด เจ้าอวิชชาปกปิดเราให้เข้าสู่ความโง่เขลา ยากนักที่จะถ่ายถอนได้ หากไม่เร่งศึกษาและปรารภความเพียร พระองค์จึงตรัสไว้ในคาถาธรรมบทในอสทิสถานวัตถุว่า พวกคนตระหนี่ไปเทวโลกไม่ได้เลย พวกคนพาลไม่สรรเสริญการให้ทาน ส่วนนักปราชญ์อนุโมทนาการให้ทาน เพราะเหตุนั้นแล เขาจึงได้รับสุขในปรโลก และจากธรรมบทในอนิธิคันธกุมารวัตถุว่า ความโศกเกิดจากกาม ภัยก็เกิดจากกาม ผู้พ้นจากกามได้เด็ดขาด ย่อมไม่มีความโศกและภัยจากที่ไหนเลย เราก็เห็นกันอยู่บ่อยๆ ใช่ไหมคะว่า บุคคลใดมีวัตถุกามมากมาย ย่อมนำมาซึ่งทุกโทษดังที่เราเห็นอยู่ในโลกใบนี้ และเยี่ยงเดียวกับที่เราได้ฟังมาว่า กาตัวใดก็ตามที่คาบชิ้นเนื้อชิ้นโต ย่อมถูกทุบตีด้วยกาตัวอื่นหรือนกตัวอื่น เพื่อแย่งวัตถุกามชิ้นนั้น หากไม่ปล่อยก็ต้องตายไป เช่นเดียวกันค่ะ วัตถุกามนั้นมีขึ้นมาเพื่อเปลี่ยนเป็นวัตถุทานนะคะ เราจะได้ประสบสุขและสมดังที่พระองค์ตรัสไว้แหละค่ะว่า พวกคนตระหนี่ไปเทวโลกไม่ได้เลย แล้วจะหวังเพื่อมรรคผลนิพพานนั้นจะไปได้อย่างไรจริงไหมคะ เพราะมรรคผลนิพพานนั้นก็เกิดจากการละตัณหาที่มีอยู่ในวัตถุกามภพทั้งปวงและกิเลสกาม หากเราไม่ฝึกละกันตั้งแต่ตอนนี้แล้ว เราจะคิดว่าไปสู่มรรคผลนิพพานได้ด้วยวิธีการใดล่ะคะ เพราะวัตถุกามภายนอกเรายังไม่คิดจะละ แล้ววัตถุกามภายใน อันประกอบด้วยอุปทานขันธ์ห้าหรืออายตนะ12ที่เรายึดมั่นว่าเป็นเราของเราเป็นอัตตาตัวตนของเราอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันนั้น จะถ่ายถอนออกได้อย่างไรล่ะคะ ในข้อที่9คือไม่พยาบาท นั้นหมายถึงไม่คิดปองร้าย หรือไม่คิดทำลายประโยชน์และความสุขของบุคคลอื่น จึงเป็นที่มาของอานิสงส์คือเป็นคนที่มีรูปงาม เพราะตรงข้ามกับการพยาบาทเบียดเบียน นั้นก็คือมีจิตเมตตากรุณาอ่อนโยนต่อผู้อื่น ไม่คิดเบียดเบียนให้ผู้อื่นได้รับทุกข์แม้ทางกาย หรือความพินาศทางกายแม้เล็กแม้น้อย รวมทั้งทางใจ บุคคลเหล่านี้จึงมีรูปงาม ในข้อที่2ไม่มีโรคเบียดเบียน เพราะไม่ได้ปรารถนาที่จะทำให้ผู้อื่นมีความทุกข์ทางกาย และเมื่อเป็นอย่างนี้ ตัวของผู้คิดดีย่อมไม่มีโรคเบียดเบียน ในข้อที่3อายุยืน เมื่อไม่คิดพยาบาทก็ต้องมีเมตตาจริงไหมคะ เราก็เคยแผ่เมตตากันมาแทบทุกคน ดังนี้ว่า ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอปานะทั้งหลายทั้งปวง ขอภูตทั้งหลายทั้งปวง ขอบุคคลทั้งหลายทั้งปวง ขอผู้เนื่องอยู่ในอัตภาพทั้งหลายทั้งปวง ขอสตรีทั้งหลายทั้งปวง ขอบุรุษทั้งหลายทั้งปวง ขออริยชนทั้งหลายทั้งปวง ขออนาริยชนทั้งหลายทั้งปวง ขอเทพทั้งหลายทั้งปวง ขอมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวง ขอวินิปาติกะทั้งหลายทั้งปวง จงเป็นผู้ไม่มีเวร ไม่มีความทุกข์ใจ ไม่มีความทุกข์กาย มีความสุขสบาย รักษาตนอยู่เถิด ขอจงพ้นจากความทุกข์ อย่าได้ไปปราศจากสมบัติที่ได้รับแล้ว ขอจงเป็นผู้มีกรรมเป็นของตน สมบัติที่สัตว์โลกรักและหวงแหนสูงสุด ก็คงไม่พ้นอุปทานขันธ์ห้า เพราะฉะนั้นเมื่อเราปรารถนาให้เขาเหล่านั้นได้สมบัติที่ยั่งยืน ปลอดภัย เป็นสุข อายุยืน จึงเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับบุคคลผู้ปรารถนาดีกับผู้อื่นเช่นกันค่ะ 4. ตายตามอายุขัย คนปรารถนาที่จะมีสุขภาพดีและอายุยืน ที่มีเมตตาปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุขมีอายุยืน ผลจึงกลับมาในลักษณะเดียวกันค่ะ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมอันเป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพาน ด้วยสัจจะวาจานี้ขอหม่อมฉันทั้งหลาย เป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ด้วยพระพุทธเจ้าค่ะ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้ง 31 ภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่าน ด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะค่ะ